โคมัสุ PC 30 MR3 ครับ คันนี้ขนาด 3 ตัน มีลาย piping แท็กเหล็ก ใบดัน ออปชั่นครบครับ คุณลูกค้า control ระบบน้ำมันขับง่ายนะครับ เป็นรถตลาดแบรนด์ยอดนิยม ส่งได้ทั่วไทยครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยครับ ราคา 300,000 ต้นๆนะครับคุณลูกค้า คันนี้เป็น Kobe SK 55C ครับ ตู้เก๋งบูมเหล็กใบมีด ก็ 399,000 ครับ ต่อรองเข้ามาได้เลยนะครับ ขายได้ขายทันทีครับโกเบ ถัดมาเป็นยันมา VAO 30 ครับ คันนี้ 299,000 บาท ส่งฟรีเช่นเดียวกันครับ control น้ำมันปั๊มนิ้ว แท็กเหล็กใบดันมีให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ออปชั่นครบทั้งคันนะครับ คันนี้ลาย piping ก็มีมาเช่นเดียวกันเดิมๆจากโรงงานเลย ซูมิโตโม SH85 โปรโมชั่นนะครับผมตอนนี้ 189,000 บาทเท่านั้น 3 ตันส่งฟรีทั่วไทย ฮุนได 55-7 คันนี้ก็เข้ามาดูได้นะครับผม คันนี้ 5.5 ตันก็ 300,000 นิดๆนะครับ แล้วก็เป็นโคมัสุ MR2 ครับ 30 พิกัดพานทองชลบุรีครับ เปิดรับลูกค้าทุกท่านทุกวันนะครับผม 061-696-0160 ครับ